ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามเพจของยุ้ยอยู่นะคะ เพจภู่หลาน สำหรับวันนี้นะคะมาให้ความรู้ในหัวข้อเรื่องธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟหลายๆคนอาจจะเคยแบบรู้จักหรือว่าเคยได้ยินมาก่อนนะคะ โดยทั่วไปนะคะ ร่างกายของคนทั่วไปเนี่ยจะประกอบด้วยธาตุนะคะ ทั้งหมดสี่ส่วนนะคะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ซึ่งแยกออกเป็นธาตุดิน ยี่สิบ ส่วนนะคะ ธาตุน้ำ สิบสอง ส่วนนะคะ ธาตุลม หก ส่วน ธาตุไฟ สี่ ส่วนนะคะ ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟหรือทางแพทย์แผนไทยเรียกว่าเตโชธาตุนะคะ ธาตุไฟในตัวของมนุษย์นะคะ คือพลังงานนะคะที่ทำให้ร่างกายมนุษย์นะคะ เกิดความร้อน เกิดความอบอุ่นเกิดขึ้นนะคะ แล้วทำให้เกิดการเผาไหม้ภายในตัวนะคะ ซึ่งธาตุไฟนะคะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนหลักๆที่อยู่ในตัวมนุษย์นะคะ จะเป็นภาษาบาลีนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะแปลให้คุณอีกทีนะคะว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ มีอยู่สี่ส่วนนะคะ มาเริ่มด้วยส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่หนึ่ง สันตปังคีนะคะ แปลไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่ง เรียกว่าไฟอุ่นกายนะคะ ไฟอุ่นกาย ไฟในส่วนของตัวนี้นะคะ มีหน้าที่หลักๆเลยนะคะ ทำให้ตัวของเราอะค่ะ เลือดของเรานะคะ อุ่นขึ้นนะคะ ทำให้เลือดภายในตัวไม่เกิดอาการแข็งหรือหนืดนะคะ ทำให้เลือดแล่นไปสู่อวัยวะต่างๆภายในร่างกายได้ดีนะคะ แล้วปรับอุณหภูมิ ปรับสมดุลร่างกายของเราอะค่ะ ไม่ให้เย็นจนเกินไป ไม่ให้เย็นเหมือนภายนอกนะคะ ที่มากระทบนะคะ ถ้าไฟอุ่นกายในส่วนตรงนี้นะคะ เกิดอาการพร่องหรือมีน้อยเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ร่างกายตรงนี้ค่ะ เกิดอาการเย็นเกิดขึ้นนะคะ เกิดอาการตัวซีดแล้วเย็นเกินไปนะคะ การกระทบของอากาศข้างนอกกับร่างกายของมนุษย์อะ ถ้าเราไปกระทบความเย็นมากๆเนี่ย ร่างกายเราปรับตัวไม่ได้อย่างเงี้ย ไฟตัวนี้มันก็จะเป็นไฟอุ่นกาย ถ้ามันมีน้อยหรือว่ามันผิดปกติเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายเราเย็นเราแข็งนะคะ โอกาสที่เราจะเจ็บป่วยเกิดขึ้นก็มีได้สูงนะคะ อย่างเช่น อาจจะเป็นไข้เกิดขึ้นนะคะ มันจะเกิดอาการติดขัดของเลือดนะคะ ทำให้เลือดเราไหลเวียนไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยจะเกิดอาการแบบมือเท้าชา ต่อมานะคะ ไฟข้อที่สองนะคะ ในส่วนที่สอง เรียกว่าไฟปริไทยหักคีนะคะ ไฟตัวนี้นะคะ ปริหไทยก็คือหัวใจนะคะ หักคีคล้ายๆอัคคีภัย ถ้าแปลเป็นไทยอีกทีก็คือไฟที่หัวใจนะคะ ไฟที่ทำให้หัวใจเกิดการระส่ำระสายขึ้น หรือใจสั่นใจเต้นนะคะ เป็นไฟที่อยู่บริเวณรอบหัวใจของมนุษย์นั่นเอง ไฟตัวนี้นะคะ มีผลหรือมีหน้าที่ยังไงต่อร่างกายมนุษย์ ไฟตัวนี้นะคะมีผลคือทำให้หัวใจของเราอะค่ะเกิดการอบอุ่นนะคะทำให้หัวใจของเราไม่แห้งจนเกินไปไม่ร้อนจนเกินไปนะคะทำให้หัวใจมีการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ดีในส่วนไฟของตรงนี้นะคะบริเวณรอบหัวใจเนี่ยถ้ามันเกิดอาการที่แบบว่ามีเยอะเกินไปหรือเสียสมดุลเนี่ยตรงนี้นะคะมันจะทำให้หัวใจของเราอะค่ะเกิดจากอาการที่แบบว่าใจมันจะสั่นใจจะเต้นอยากจะไปอาบน้ำอยากจะโดนความเย็นแบบทันทีอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราจะดูว่าคนเจ็บป่วยเนี่ย ถ้ามีไฟตรงบริเวณหัวใจเยอะนะคะให้ดูบริเวณที่เป็นจุดสะท้อนของมันก็คือในเรื่องของผิวหนังให้ดูตรงนี้นะคะถ้าคนไหนนะคะที่หัวใจร้อนหรือภายในทรวงอกเนี่ยมีไฟเยอะนะคะผิวหนังเนี่ยมันจะเป็นที่ระบายของลมร้อนนะคะบางคนเหงื่อจะออกเยอะเพื่อระบายความร้อนออกนะคะหรือบางคนน่ะถ้ามีธาตุไฟในบริเวณหัวใจเยอะเนี่ยผิวนะคะจะแห้งนะคะก็คือคล้ายๆว่าไฟมันไปเผานะคะในส่วนของไฟที่อยู่บริเวณหัวใจเนี่ยมันจะมีเยอะหรือว่ามันมีสูงเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นจากอารมณ์โดยเฉพาะนะคะอารมณ์ไหนบ้างนะคะที่มีผลทำให้หัวใจเราอะเกิดไฟเยอะแล้วยกตัวอย่างนะคะอย่างคนที่แบบไฟเกี่ยวกับราคะเยอะนะคะอารมณ์ทางเพศค่อนข้างที่จะสูงอย่างเงี้ยนะคะคุณสังเกตง่ายๆถ้าถ้าถ้าคุณคุณแบบมีอารมณ์ทางเพศอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกว่าหัวใจมันจะเต้นแล้วก็จะร้อนนะคะจะเหงื่อออกเยอะอย่างเงี้ยนี่คือส่วนของไฟที่มันเกิดขึ้นบริเวณหัวใจนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะไฟที่หัวใจมันจะเกิดขึ้นจากการวิตกกังวลนะคะหรือความเครียดคนที่มีอาการวิตกจริตย้ำคิดย้ำทำนะคะหรือกังวลอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะไฟตรงนี้นะคะเกิดการเกิดขึ้นที่หัวใจเหมือนกันถ้าตีความแบบแพทย์แผนปัจจุบันนะคะเขาจะมีภาษาเรียกที่ว่าเอ่อเรื่องของแพนิคอย่างเงี้ยนะคะเกิดอาการใจสั่นเกิดขึ้นนะคะใจเต้นเนี่ยอารมณ์นะคะมันเกิดจากอารมณ์เป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไฟในส่วนนี้นะคะ เราต้องควบคุมให้ดีนะคะมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีนะคะถ้ามันมากเกินไปเนี่ยนะคะความร้อนในร่างกายมันจะสะสมค่อนข้างจะสูงนะคะตัวก็จะร้อนนะคะอย่างคนที่แบบเซ็กจัดอย่างเงี้ยเครียดจัดวิตกจริตจัดอย่างเงี้ยจะมีความความร้อนนะคะสูบฉีดค่อนข้างที่จะเยอะเกินนะคะต่อมานะคะเป็นธาตุไฟในส่วนที่สามนะคะ ภาษาบาลีเรียกว่าไฟชิระนักคีนะคะไฟชิระนักคีแปลไทยเป็นไทยก็คือไฟ ที่ทำให้แก่คล่ำคล้านะคะไฟที่ทำให้เกิดอาการแก่นั่นเองนะคะไฟแห่งความชรานั่นเองนะคะไฟตัวนี้นะคะจะมีอยู่ในทุกๆคนนะคะมีอยู่ในทุกๆส่วนตามเนื้อตามหนังของคนตามบริเวณตัวทั้งหมดนะคะซึ่งมันเป็นไฟที่ควบคุมเหมือนกันแล้วก็ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะทำให้เนื้อหนังนะคะไม่เปื่อยทำให้ร่างกายเราคงที่นะคะคงเดิมไม่เหี่ยวเฉานะคะเพราะฉะนั้นถ้า คนไหนนะคะที่มีไฟแห่งความแก่ตรงเนี้ยไฟชิรนาคีเนี่ยมากเกินไปนะคะจะทำให้คนคนนั้นดูแก่กว่าวัยนะคะทำให้ตัวเหี่ยวผิวหนังเหี่ยวนะคะตัวโทรมนะร่างกายทรุดโทรมสุขภาพทรุดโทรมนะคะเนื่องจากว่าอาจจะถูกกระตุ้นนะคะด้วยการทำงานหนักนะคะหรือพักผ่อนน้อยนะคะหรือคุณเครียดอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นไฟแห่งความชราภาพหรือความแก่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะคะเมื่อเนื้อเยื่อนะคะเนื้อเยื่อหรือเซลล์ภายในร่างกายมันมันถูกใช้งานหนักเกินไปอย่างคุณทำงานหนักมากๆเนี่ยเนื้อเยื่อของในส่วนของร่างกายที่มันดีๆเนี่ยมันจะถูกทำลายหรือว่าทำให้เสื่อมสภาพไปอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณแก่กว่าวัยนะคะไฟตัวนี้มันค่อนข้างที่จะมีเยอะนะคะถ้าคุณทำงานหนักเกินกำลังของร่างกายของเราอย่างเงี้ยอย่างคุณพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยมันถูกกระทบนะคะพอเสื่อมโทรมจากข้างในอ่ะข้างนอกมันก็จะเสื่อมโทรมตามสภาพนะคะผิวหนังของเราก็จะเกิดอาการทรุดโทรมได้เช่นกันกินยากินอาหารเสริมกินอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันจะมีผลนะคะที่ทำให้ไฟตัวเนี้ยไฟของความแก่เนี่ยมันถูกกระตุ้นขึ้นนะคะอย่างเช่น กินยาเยอะนะคะสมมุติว่าคุณกินยาเยอะเนี่ยอวัยวะที่ถูกกระทบโดยเฉพาะเนี่ยก็เรื่องของตับแล้วก็ของไตเนี่ยนะคะไตมันก็จะเสื่อมตับมันก็จะเสื่อมนะคะพอไตเสื่อมตับเสื่อมสิ่งที่มันแสดงออกมาทางภายนอกให้เราเห็นก็คือว่า เรื่องของผิวหนังนะคะคนส่วนใหญ่ที่เป็นไตเนี่ยผิวมันก็จะดำจะเหี่ยวนะคะเนี่ยคืออาการทรุดโทรมจากภายในแล้วก็ให้เห็นจากภายนอกนะคะหรือเรื่องของตับนะคะตับเสื่อมเนี่ยก็จะตาเหลืองนะคะบางคนก็จะตาแดงมีน้ำตาไหลออกมาอย่างเงี้ยถ้าเป็นไตก็จะมีขอบตาดำผิวหนังคล้ำแบบนี้นะคะ ถ้ามันไม่ได้ถูกกระตุ้นจากการทำงานหนักหรือว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยทุกคนเนี่ยคือมันมันมีไฟตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ตามสภาพร่างกายของแต่ละคนถ้าเราอายุเยอะขึ้นนะคะหรือว่าชราขึ้นเนี่ยไฟตัวนี้มันก็จะเริ่มทำงานหนักนะคะสิ่งที่บ่งบอกว่า เราเริ่มแก่นะคะหรือว่าไฟตัวนี้เริ่มเริ่มมีแล้วนะคะอาการที่มันออกมาหรือว่าแสดงออกได้ชัดทำให้เราเห็นชัดๆเนี่ยก็คือว่า ลิ้นนะคะการรับรสของลิ้นเนี่ยจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะจะรับรสไม่ค่อยได้นะคะหรือบางทีเนี่ยเวลาดมอะไรเนี่ยคนแก่ๆนะคะจะไม่ค่อยได้กลิ่นนะคะหรือบางคนเนี่ย เรื่องของหูนะคะหูก็จะตึงแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินละเนี่ยคือแสดงอาการออกมานะคะบางคนตาก็จะเสื่อมละตามองไม่ค่อยเห็นเนี่ยอันนี้คือสภาพร่างกายนะคะ ตามอายุตามวัยนะคะอันนี้คือเสื่อมตามวัยนะคะเมื่อกี้เสื่อมด้วยการทำงานหนักนะคะแต่ว่าอันนี้คือเสื่อมตามวัยทุกคนมีอยู่แล้วคือไฟตัวนี้นะคะแต่จะมากจะน้อยนะคะขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนะคะเพราะฉะนั้นการการดูในไฟของไฟแก่ชราเนี่ยไฟชิรนาคีเนี่ย ถ้ามันมีมากเกินไปก็ไม่ได้ดีนะคะมันทำให้เราแก่เกินไปแต่ถ้ามันมีน้อยก็ไม่ดีเช่นกันอย่างเช่นร่างกายของเราเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพหรือว่าเซลล์ของร่างกายเนี่ยมันต้องถูกถ่ายออกหรือขับออกนะคะเสื่อมตามสภาพร่างกายแต่ถ้าตรงเนี้ยมันไม่ได้ถูกสลายออกไปนะคะหรือไฟของความแก่เนี่ยไม่ได้ทำงานเท่าไหร่เนี่ย ผลก็คือว่าทำให้เซลล์เนี่ยมันไม่ได้ถูกผัดออกไปนะคะอย่างคนที่แบบบางคนก็จะมีลักษณะที่แบบว่าหนังเนี่ยผิวหนังก็จะแข็งนะคะแล้วก็เหนียวเนี่ยคือมันไม่ได้ผัดเซลล์ผิวไงนะคะเยอะไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีนะคะต่อมาค่ะไฟข้อสุดท้ายนะคะไฟข้อที่สี่นะคะภาษาบาลีเรียกว่าไฟปรินามัคคีนะคะไฟปรินามัคคีไฟในส่วนนี้นะคะถ้าแปลเป็นไทยนะคะคือส่วนของไฟย่อยอาหารนะคะซึ่งไฟย่อยอาหารตรงนี้ยุ้ยจะให้ความสำคัญมากนะคะสำหรับยุ้ยเนี่ยเป็นเป็นไฟที่ ในมุมมองของตัวเองเนี่ย เป็นตัวที่ทำให้เกิดโรคมากที่สุดในร่างกายของมนุษย์นะคะไฟส่วนนี้เพราะว่ามันเกิดจากไฟที่อยู่ในส่วนของการเผาผลาญอาหารโดยเฉพาะนะคะเป็นเรื่องของการทานอาหารโดยเฉพาะที่มีผลต่อร่างกายของมนุษย์อยู่แล้วนะคะไฟในส่วนนี้นะคะเรียกว่าไฟย่อยอาหารนะคะควบคุมดูแลย่อยอาหารให้สมบูรณ์นะคะ ไม่ให้เกิดการสะสมคั่งค้างหรือของเสียบูดเน่าที่ตกค้างอยู่ในลำไส้หรือกระเพาะในตัวของเรานะคะ แล้วไฟตัวเนี้ย มันมีหน้าที่ในการคุมนะคะเรื่องเรื่องระบบการย่อยอาหารให้อยู่ในสภาวะปกตินะคะคือคุมกระเพาะอาหารไม่ให้เป็นเย็นเกินไปนะคะหรือคุมอุณหภูมิของลำไส้หรือช่องทวารข้างล่างเนี่ยให้อยู่ใน ความสมดุลนะคะไม่ให้ร้อนเกินไปไม่ให้เย็นเกินไปนะคะ การอยู่ในสภาวะสมดุลนะคะทำให้ร่างกายไม่เกิดการเจ็บป่วยแต่ถ้าไฟในส่วนนี้นะคะมันมีความผิดปกติมันจะเกิดโรคเกิดขึ้นทันทีถ้าไฟในส่วนนี้นะคะมันมีน้อยเกินไปนะคะการย่อยอาหารเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่สมบูรณ์น้ำในกระเพาะอาหารมีเยอะนะคะจะทำให้เกิดอาการท้องอืดนะคะย่อยยากถ่ายยากนะคะรู้สึกอยากจะอ้วกหรือผะอืดออกผะอมอยากจะอาเจียนนะคะนี่คืออาการนะคะของไฟย่อยที่มันมีปัญหานะคะแล้วถ้าสมมุติว่าปล่อยให้มันเป็นเยอะๆหรือว่านานๆมันจะเกิดการสะสมของน้ำที่เกิดการเผาผลาญของอาหารไม่สมบูรณ์เกิดขึ้นน้ำในตรงส่วนนี้มันจะเป็นน้ำของอาหารบูดอาหารเสียอาหารเน่านะคะที่มันไม่ได้ ถ่ายลงบริเวณลำไส้หรือออกทางทวารหนักของเราเนี่ยมันจะค้างอยู่ในตัวพอน้ำน้ำในส่วนเนี้ยมันไม่ได้ถูกดันออกหรือการเผาผลาญไม่สำเร็จนะคะ มันจะถูกดันขึ้นมาส่วนหลอดอาหารตีขึ้นมาตีกลับมาเนี่ยบางคนนะคะจะมีอาการรู้สึกว่าเรอเปรี้ยวนะคะรู้สึกว่าดันขึ้นมาบริเวณคอจะรู้สึกว่าขมคอเกิดขึ้นนะคะหรือถ้าบางคนน่ะถ้ามันดันขึ้นมากๆนะคะจะมีอาการที่เรียกว่า ไอนะคะไอเกิดขึ้นหรือว่าเสลดออกมาบริเวณที่คอเยอะนะคะจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเสลดหรือไข้อะไรนะคะแต่ว่ามันเป็นน้ำจากกระเพาะอาหารหรือธาตุน้ำนะคะที่มันมันมันเยอะเกินไปนะคะที่เกิดจากการย่อยไม่สมบูรณ์เนี่ยมันตีขึ้นมานะคะพอธาตุน้ำในส่วนนี้มันตีกลับออกมาอาการก็คือว่าคนไข้อ่ะจะมีอาการไอเรื้อรังเกิดขึ้นนะคะแล้วมีเสลดติดที่บริเวณที่คอเหมือนจุกอยู่ที่คอตลอดเวลานะคะหรือเป็นอาการลักษณะที่เรียกว่ากรดไหลย้อนเรอเปรี้ยวเกิดขึ้นนะคะตีออกมานะคะก็จะมีกลิ่นกลิ่นเน่าๆกลิ่นบูดๆออกมาจากปากของคุณแบบนี้นะคะลองไปสังเกตดูนะคะถ้าเป็นหนักกว่านั้นนะคะถ้าคุณปล่อยให้เรื่องของระบบย่อยคุณไม่สมบูรณ์หรือว่ามีปัญหานะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของกระเพาะนะยุ้ยถึงบอกว่าให้ความสำคัญตรงนี้มากที่สุดนะคะ ถ้ามันตีขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะมันไม่ได้ตีเฉพาะกระเพาะไม่ได้ตีเฉพาะหลอดอาหารนะคะระบบภายในของตัวของมนุษย์ของเราอ่ะมันมีอวัยวะภายในเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะถ้ามันตีเข้าในส่วนของปอดนะคะตีเข้าในส่วนของหัวใจนะคะ คุณสังเกตง่ายๆนะคะคนที่อาหารไม่ย่อยเนี่ย ทำไม มีอาการผะอืดผะอมนะคะบางทีเวลานอนนะคะก็นอนไม่ได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจุกหรือว่าเสียดนอนไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเกิดอาการน้ำนะคะมันมันเข้าไปบริเวณที่ปอดเนี่ยปอดอาจจะเกิดอาการติดเชื้อโรคนะคะติดเชื้อจากอาหารนะคะเกิดอาการติดเชื้อเกิดขึ้นเกิดอาการน้ำท่วมปอดเกิดขึ้นนะคะปอดก็ทำงานผสานกับการสูบฉีดของเลือดหรือการทำงานร่วมกับหัวใจพอน้ำนะคะน้ำในปอดเยอะน้ำท่วมปอดเยอะมันก็จะไปลามในส่วนของหัวใจด้วยนะคะพอส่วนของหัวใจได้กระทบแล้วเนี่ย มันจะเกิดอาการหายใจไม่ออกนะคะเนี่ยคืออาการของน้ำท่วมปอดน้ำท่วมปอดจากกระเพาะก็ขึ้นมาเกิดการสะสมนะคะหายใจไม่ออกนะคะหัวใจก็ทำงานไม่ได้ทำงานล้มเหลวหรือว่าช็อกหัวใจวายตายได้อย่างเงี้ยนะคะแค่เรื่องของการย่อยอาหารไม่สมบูรณ์ทำให้เกิดการเสียชีวิตฉับพลันได้เช่นกันนะคะถ้าคุณเข้าใจหลักการทำงานของอวัยวะภายในนะคะมันมันมันสามารถพ่วงกันได้ทั้งหมดนะคะถ้าอยู่ส่วนนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วยุ้ยถึงให้ความสำคัญมากๆกับการดูแลเรื่องของกระเพาะอาหารเรื่องของการย่อยอาหารอย่าให้เกิดอาการท้องอืดหรือถ่ายยากนะคะอย่าทำให้เกิดอาการเรื่องของกรดไหลย้อนหรือกระเพาะนะคะเพราะว่าถ้า เกิดโรคเรื้อรังสะสมเนี่ยมันไปเข้าปอดแล้วเข้าหัวใจเนี่ยเกิดสภาวะที่เรียกว่าน้ำท่วมปอดได้นะคะนี้ก็อันตรายมากๆนะคะติดเชื้อในปอดได้นะคะต่อมาเป็นอีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้คือเรื่องของไฟในส่วนนี้น้อยนะคะแต่ถ้าอีกส่วนหนึ่งทางกลับกันนะคะถ้าไฟปรินามัคคีไฟย่อยอาหารเนี่ยถ้ามันมากเกินมากเกินหรือเยอะเกินทำงานหนักเกินไปเนี่ย บริเวณไส้นะคะกระเพาะอาหารเนี่ยจะเกิดอาการที่เรียกว่าไส้ร้อนกระเพาะร้อนเกิดขึ้นนะคะ เกิดความร้อนสะสมภายในไส้นะคะแล้วดันออกมานะคะพอมันดันออกมาถ้ามันดันออกทางอุจจาระออกทางตูดอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะแปลกลายเป็นว่า ลมร้อนมันจะ ลงไปข้างล่างนะคะเกิดอาการที่เรียกว่าร้อนร้อนร้อนปลายเท้านะคะร้อนตามแข้งตามขาเกิดขึ้นถ้ามันตีส่วนข้างบนเนี่ยมันก็จะออกตามฝ่ามือฝ่าเท้านะคะฝ่ามือก็จะร้อนได้นะคะ มีอาการร้อนที่อกเกิดขึ้นแต่ร้อนแบบแห้งๆนะคะไม่ได้ร้อนแบบเมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นร้อนชื้นนะคะก็คือว่ามันมีน้ำน้ำอยู่ด้วยนะคะกรณีเมื่อกี้ที่น้ำท่วมปอดก็คือมีความร้อนเกิดขึ้นดันขึ้นแล้วก็ชื้นแต่ว่าในส่วนของ ถ้าธาตุไฟปริมามัคคีมันมากนะคะ มันจะเกิดอาการร้อนแบบแห้งๆนะคะร้อนแบบร้อนขึ้นอกร้อนขึ้นหัวใจนะคะร้อนแบบคล้ายๆกรดไหลย้อนขึ้นมาเสียดที่บริเวณที่อกอย่างเงี้ยนะคะเกิดสภาวะที่เรียกว่าความร้อนในไส้เกิดขึ้นเยอะกระเพาะร้อนเกิดขึ้นเยอะ ทำยังไงก็ได้นะคะทำยังไงก็ได้ให้สภาวะตรงเนี้ยมันกลับไป สู่จุดสมดุลนะคะเราต้องรู้ว่าณตอนนี้เกิดการอาการอาหารไม่ย่อยเกิดจากน้ำมันเยอะเกินไปหรือ ไฟมันเยอะเกินไปต้องดูแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเกิดสภาวะการไม่สมดุลเกิดขึ้นภายในตัวหรือธาตุไฟค่อนข้างในตัวค่อนข้างจะเยอะเนี่ยเราก็ต้องไปไปดูเรื่องของการปรับเรื่องของอาหารเป็นหลักด้วยนะคะเรื่องของการดื่มน้ำนะคะกินอาหารตามธาตุนะคะอย่างไฟภายในกระเพาะร้อนเนี่ยจะไปกินเผ็ดไม่ได้จะเป็นกินกินเค็มไม่ได้จะไปกินชากาแฟหรืออะไรที่แบบว่ากระทบต่อกระเพาะอย่างเงี้ยที่หนักๆนะคะอย่างพวกหมูพวกบุฟเฟ่ที่แบบเยอะๆไม่ได้นะคะเพราะว่ามันต้องพักก่อนนะคะให้กระเพาะมันย่อยให้สำเร็จก่อนนะคะหรือว่าจะกินน้อยลงอย่างเงี้ยนะคะต้องปรับด้วยหรือเรื่องของการดื่มน้ำเช่นกันนะคะเวลาคนที่มีปัญหาเรื่องของกระเพาะหรือกรดไหลย้อนเนี่ยเวลาดื่มน้ำเนี่ยอย่าดื่มน้ำเยอะเวลาทานอาหารนะคะเพราะทำให้การย่อยมันไม่ดีนะต้องไปลดเรื่องของการดื่มน้ำอย่างเงี้ยนะคะมันมีวิธีหลายวิธีนะคะลองไปศึกษาคลิปอื่นๆนะคะที่ยุ้ยยุ้ยแนะนำดูนะคะเรื่องของการดื่มน้ำหรือว่ากินอาหารเนี่ยลองไปปรับดูนะคะสรุปนะคะที่อธิบายทั้งหมดเนี่ยนะคะ ยุ้ยอยากจะชี้ให้คุณเห็นนะคะว่า ธาตุไฟนะคะธาตุไฟในตัวเนี่ย เป็นตัวหลักเลยนะคะเป็นตัวหลักเลยที่ทำให้ร่างกายของมนุษย์เนี่ยเกิดการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ ธาตุไฟ นะคะเมื่อที่ไหนมีธาตุไฟหรือความร้อนสะสมเนี่ยธาตุลมมันจะตามมานะคะธาตุลมเนี่ยลมร้อนมันจะตามมาธาตุไฟกับธาตุลมทำงานประสานกันธาตุลมเป็นตัวดันนะคะดันความร้อนออกนะคะเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ทำงานร่วมกันนะคะและจุดสุดท้ายที่มันจะไปไปทำลายหรือทำให้เกิดการเจ็บป่วยก็คือส่วนของธาตุดินธาตุดินตรงนี้นะคะเขาบอกว่า เป็นที่ตั้งของการเกิดโรคทุกอย่างในตัวนะคะธาตุไฟกำเริบธาตุลมกำเริบจะส่งผลให้ธาตุดินมีปัญหาธาตุดินมีอะไรบ้างก็ยกตัวอย่างนะคะมันเป็นอวัยวะต่างๆเช่นผมนะคะ เล็บเรื่องของหัวใจเรื่องของลำไส้กระเพาะอาหารเรื่องของปอดเรื่องของตับไตนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าอวัยวะที่มีผลกระทบสิ่งที่ทำให้เกิดโรคภายในตัวมนุษย์นะคะ ก็คือสภาวะภายนอกนั่นเองที่ทำให้เกิดพิษนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิษอาหารนะคะพิษจากเรื่องของอากาศนะคะพิษของของเสียตกค้างหรือยาหรืออาหารเสริมที่เราทานทุกวันเนี่ยเยอะเกินไปนะคะหรือพิษนะคะจากของเสียนะคะเลือดเสียน้ำเหลืองเสียเสลดต่างๆที่มันตกค้างอยู่ในตัวนะคะหรือพิษที่ทำให้เลือดหนืดเลือดข้นอย่างเงี้ยการดื่มน้ำน้อยอย่างเงี้ยนะคะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีเป็นพิษทุกอย่างนะคะเขาเรียกว่าพิษสภาวะพิษร่างกายของเราเกิดสภาวะพิษหรือของเสียคั่งค้างสะสมการปรับเรื่องของอาหารเนี่ยมันเป็นการปรับอุณหภูมินะคะปรับอุณหภูมิของร่างกายให้อยู่ในจุดสมดุลหรือสภาวะเป็นกลางให้มากที่สุดแต่พิษที่มันอยู่ในในตัวของเราเนี่ยเขาเรียกว่าต้นตอหรือสาเหตุของการเกิดโรคนะคะพิษเนี่ยมันจะเกิดการสะสมหรือใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างเช่นถ้าคุณชอบเอ่อกินยาเยอะกินอาหารเสริมเยอะเกินไปเนี่ยมันจะเกิดพิษของตะกอนยาหรือว่าหินปูนผลึกยูริกต่างๆสะสมอยู่ในอวัยวะภายในของเรานะคะไปตกที่ตับไปตกที่ไตนะคะก็จะทำให้พิษเกิดขึ้นบริเวณนั้นนะคะไตคุณจะเสื่อมตับคุณจะเสื่อมเป็นต้นนะคะหรือสภาวะพิษนะคะพิษที่เกิดจากการ ทานอาหารที่หมักดองเยอะเกินไปทานอาหารที่ย่อยยากเยอะเกินไปทานอาหารพวกของหวานของมันของทอดเยอะเกินไปเกิดการเผาผลาญที่กระเพาะอาหาร นะคะไม่สมบูรณ์แบบนะคะทำให้ของเสียอย่างนี้ตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารนะคะ ก็พิษนะคะมันจะตีขึ้นนะคะลมพิษตีขึ้นหรือน้ำจากกระเพาะตีขึ้นกลายเป็นกรดไหลย้อน นะคะทำให้เกิดอาการเวียนหัวบ้านหมุนเกิดไมเกรนเกิดขึ้นอย่างเงี้ยหรือถ้าพิษนะคะมันไปอยู่ที่บริเวณลำไส้เกิดเป็นอาหารเก่านะคะที่ค้างค้างสะสมแล้วไม่ถูกดันออกนะคะจะเกิดการถ่ายยากเกิดขึ้นเมื่อพิษไปตกอยู่บริเวณที่ทวารหนักอย่างเงี้ยก็จะมีอาการเช่นริดสีดวงทวารจะเกิดขึ้นนะคะปวดบริเวณร่างกายนะคะปวดหลังปวดเอวนะคะพิษที่เกิดบริเวณมดลูกก็อย่างเช่นคนที่มีเรื่องของประจำเดือนมาผิดปกตินะคะอย่างเช่นพวกซีสพวกเนื้องอกนะคะประจำเดือนเก่าสะสมนะคะถ้าคนไหนมีประจำเดือนเก่าตกค้างในมดลูกนะคะ ก็จะ กลายเป็นพิษที่ทำให้เกิดพวกซีสพวกเนื้องอกพวกพังผืดนะคะหรือพวกที่มีอาการน้ำหนองไหลนะคะหรือน้ำคาวปลาเกิดขึ้นแล้วทำให้มีลูกยากอย่างนี้นะคะนี่คือตัวอย่างพิษนะคะพิษที่มันสะสมในร่างกายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่มาอธิบายให้คุณฟังเนี่ย นะคะให้เวลาเวลาเราแก้ปัญหาร่างกายเราเราดูก่อนว่า ตรงไหนของเราอะค่ะมันมันมีพิษสะสมหรือของเสียมันตกอยู่ตรงไหนให้ไปแก้ตรงนั้นนะคะแล้วไปดูต้นตอว่าเพราะอะไรที่ทำให้เกิดโรคนะคะเราต้องไปปรับเรื่องของอาหารปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะให้เปลี่ยนตรงนี้ดังนั้นเนี่ยสำหรับการรักษาที่ตรงจุดนะคะในมุมมองของยุ้ยเองเนี่ยคือการทำยังไงก็ได้ที่ต้องไปดันพิษหรือดันของเสียในร่างกายของเราออกให้หมดนะคะพิษ มันจะมีทุกส่วนของร่างกายนะคะแต่ต้องมีตัวนะคะที่ไปทะลวงพิษออกแล้วก็ขับออกทางช่องหรือรูทวารทั้งเก้าที่อยู่ในตัวมนุษย์นะคะออกทุกที่ที่มีรูอย่างที่ยุ้ยบอกคือออกทางตาออกทางปากออกทางจมูกทางหูทางรูทวารออกทางฉี่นะคะทุกที่ทุกส่วนนะคะในตัวของเราอ่ะมันถูกดันออกนะคะร่างกายของเราอะค่ะมันจะเกิดอาการที่ไม่ติดขัดนะคะเลือดจะไหลเวียนดีนะคะ ถ้าร่างกายของคนเราอะค่ะแข็งแรงนะคะจากภายในเนี่ย ส่วนต่างๆของภายนอกน่ะมันจะเป็นผลพลอยได้ที่เราได้รับเองนะคะสุขภาพของเราก็จะดีผิวพรรณเราก็จะดีขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าใครอยากอยากศึกษานะคะอยากศึกษาของสูตรของภู่หลานของยุ้ยเนี่ยให้ ลองไปศึกษาในคลิปอื่นๆเพิ่มเติมนะคะถ้าเกี่ยวกับสินค้านะคะอย่างที่บอกว่าสูตรภู่หลานเนี่ยยุ้ยทำออกมาเนี่ยเพื่อรักษาต้นตอการเกิดโรคนะคะมันไม่ได้เป็นตัวยารักษาโรคเฉพาะจุดหรือว่าเฉพาะโรคใดโรคหนึ่งนะคะแต่ว่ามันเป็นตัวที่ทะลวงพิษหรือถ่ายพิษทั้งระบบร่างกายหัวจุดเท้าไปทุกส่วนที่อวัยวะทุกส่วนที่มันเกิดการเสื่อมโทรมหรือว่าเสียไปเนี่ยให้เกิดการถ่ายพิษออกพอพิษถ่ายออกทุกวันทุกวันเนี่ยอวัยวะภายในมันจะเกิดการฟื้นฟูหรือว่าเซลล์ของร่างกายมันจะดีขึ้นมาเองนะคะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามของร่างกายของเรานะคะ ให้เข้าไปศึกษารายละเอียดคลิปอื่นๆเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับสินค้าของภู่หลานของยุ้ยนะคะก็จะมีทั้งสรรพคุณต่างๆนะคะการทานยังไงผลข้างเคียงมีอาการยังไง ใครทานได้บ้างนะคะไปศึกษาคลิปอื่นๆนะคะไม่ต้องฟังคลิปนี้แล้วมาซื้อนะคะเพราะว่าคลิปนี้ยุ้ยให้ความรู้เฉยๆนะคะต้องไปศึกษาเองนะต่อต่อคลิปอื่นๆนะคะ แล้วก็ขอย้ำนิดนึงนะคะว่าภู่หลานเนี่ยของยุ้ยเนี่ยคือชื่อแบรนด์สินค้านะคะแบรนด์หรือยี่ห้อสินค้านะคะภู่หลานนะคะจำไว้นะคะภู่หลานไม่ใช่ชื่อเจียวกู้หลานนะคะไม่ใช่ชื่อมู่หลานนะคะมู่หลานมันการ์ตูนนะคะของยุ้ยชื่อภู่หลานอย่างเดียวนะคะ ภู่หลานเนี่ยมันเป็นสูตรสมุนไพรนะคะหลายๆตัวผสมผสานไม่ใช่เจียวภู่หลานแบบทั่วไปเดี่ยวๆนะคะแต่มีเจียวภู่หลานและสมุนไพรอื่นๆผสมอยู่นะคะเป็นเทคนิคการทำยาแบบแพทย์แผนไทยนะคะมีหลายๆตัวผสม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าเข้าใจผิดหรือสับสนนะคะคิดว่าเป็นตัวเดียวกันใช่ภู่หลานใช่เจียวภู่หลานไหมอย่างเงี้ยก็อย่าสับสนนะคะเพราะว่ายุ้ยจะย้ำทุกคลิปนะคะกลัวแบบบางคนไปซื้ออะไรที่มันถูกๆหรือว่ากินผิดอย่างเงี้ยหรือว่าผิดยี่ห้อเนี่ยคิดว่าเป็นตัวเดียวกันอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะก็ระวังของเลียนแบบหรือว่าแอบอ้างด้วยนะคะของยุ้ยเนี่ยมันจะเป็นยี่ห้อภู่หลานเท่านั้นนะคะพอสำเภาสระอูไม้เอกหอหีบลอลิงสระอานอหนูสะกดตามนี้เท่านั้นและกล่องเป็นสีขาวเขียวแบบนี้เท่านั้นมีโลโก้แบบนี้นะคะสีสีเขียวแล้วมีใบไม้แบบนี้ชาเนี่ยของเราจะเป็นกล่องแบบนี้เท่านั้นนะคะราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะแคปซูล หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะแพ็คคู่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นราคาตามนี้เท่านั้นนะคะถ้าเป็นยี่ห้อของยุ้ยของหมอยุ้ยภู่หลานนะคะต้องตามนี้เท่านั้นนะคะย้ำนะคะไม่มีราคาอื่นนะคะไม่มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนะคะไม่มีกล่องสีอื่นๆนะคะบอกเลยย้ำนะคะไม่มีราคาหลักร้อยด้วยนะคะดังนั้นแล้วให้คุณเลือกกินตามความเหมาะสมของคุณนะแล้วอย่าสับสนหรือเข้าใจผิดแค่นั้นนะคะแล้วก็มากินผิดแล้วมาบอกว่าเป็นของเราอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะยุ้ยจะบอกทุกครั้งนะคะไม่ใช่เจียวกู้หลานแล้วก็ไม่ได้ชื่อมู่หลานของเราชื่อภู่หลานของยุ้ยภู่หลานอย่างเดียวนะคะก็ต้องแยกแยะสินค้าทางท้องตลาดด้วยนะคะก็เลือกทานตามความเหมาะสมตามงบประมาณของคุณนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะทางสายของแพทย์แผนไทยนะคะเผื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันหรือปรับใช้ดูนะคะก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ